บ้านหลังเก่าน้ำผึ้ง ณัฐริกา วุฒิภาวะพร้อม ดาราสาวอาร์ติสต์ตัวแม่กับการเปลี่ยนบ้านธรรมดาหลังนี้ให้กลายเป็นโรงเรียนสอนศิลปะ ถ้าพูดถึงดาราสาวมากฝีมือ จะต้องมีดาราสาวอย่างน้ำผึ้ง ณัฐริกา ธรรมปรีดานันท์ติดโผแน่นอน โดยน้ำผึ้ง ณัฐริกาเผยกับทางรายการว่า คือน้ำผึ้งไม่ได้อยู่บ้านนี้ แต่บ้านนี้ใช้เป็นสตูดิโอสอนศิลปะเด็กๆ อยากให้เด็กๆได้เรียนรู้ ก่อนหน้านี้น้ำผึ้งเคยเปิดสอนศิลปะเด็ก แต่ครั้งนี้พิเศษหน่อย นอกจากศิลปะแล้วก็ยังมีเรื่องการปลูกผักสวนครัวด้วย เอาพืชผักที่เรามาผสมสีจึงกลายเป็นงานศิลปะที่มีกลิ่นจริงๆ บ้านหลังนี้เป็นของพี่เป้ เดี๋ยวจะพาไปชม เริ่มจากหน้าบ้านก็มีต้นไม้เล็กๆ ซึ่งเป็นพืชผักสวนครัว คือบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ แต่เราจะเข้ามาสอนเด็กๆเป็นครั้งไป ซึ่งเข้ามาบ่อยเพราะกลัวต้นไม้ตาย ส่วนในบ้านก็เป็นห้องศิลปะ ก็จะมีงานของตัวเองติดไว้ นอกจากนั้นก็มีศิลปะของเพื่อนๆด้วย ส่วนข้างบนก็จะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋า เคลียร์ข่าวซุ่มแต่งงานหลังลงภาพใส่แหวน วงนั้นที่ถ่ายรูปไปมันเป็นแหวนวงละ100 บาท ช่วงนั้นพี่เป้เขาหวานมาก เขาก็บอกว่าพี่จะรักน้ำผึ้งคนเดียวไปตลอดชีวิต เราก็เลยเอาแคปชั่นพร้อมกับแหวนลง ไม่ใช่แหวนแต่งงาน ตอบแบบไม่กักชีวิตรักตอนนี้ดีมาก รับอยู่ก่อนแต่งดีมาก อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว คิดยังไงกับการอยู่ก่อนแต่ง ถ้าเกิดมีวุฒิภาวะพร้อมดูแลตัวเองได้ มีเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ อยากจะอยู่ก็อยู่ไป อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ดูว่าเราเข้ากันได้ไหม มันไม่ได้อยู่ที่ทะเบียนสมรสอย่างเดียว จะบอกว่าเราไม่ได้แอนตี้คนแต่งงานนะ ถ้าเราแต่งเองเรารู้สึกว่ามันเยอะไป ไม่มีงานแต่งเกิดขึ้นแน่นอน ก็ถ้ามีแค่สองคนมันจะเป็นอะไรไป คุณเป้ดูแลกันมา 20 ปีแล้วค่ะ เราสองคนไปเจอกันในงาน ตอนนั้นยังไม่ได้คุยกัน แต่อยู่ในระยะห่าง เราเห็นแล้วว่าผู้ชายคนนี้ช่างสูง หล่อขาว มันต้องเป็นของเรา อันนี้พูดเล่นในใจนะคะ รู้สึกว่าจะทำอย่างไรให้เขามาคุยนะ ซึ่งมันไม่มีโอกาส หลังจากนั้นก็รู้ว่าเขาพยายามขวนขวายหาเบอร์เรา